สวัสดีตอนเย็นวันพฤหัสนะคะ พรุ่งนี้วันหยุดวันวิสาขะแล้ว วันนี้ จะลองใส่ขนตาปลอม <laughs> ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า ไม่เคยใส่ นี่เป็นตอนที่ยังไม่ใส่นะคะ <laughs> หน้าสดเวอร์ลิปสีใหม่แม็ก ไม่ลอกละ ปากไม่ลอกละ เจอของแพงเข้าไปปากไม่ลอกละ แล้วเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วมาดูกันนะคะว่า ระหว่าง อืม โฟกัสก็มา ใส่ และไม่ใส่ อันไหนจะดีกว่ากัน ใส่แล้วจะเดินชนนู่นนี่นั่นถล่มทลายหรือเปล่านะคะ ค่ะ ตอนนี้จะติดขนตาปลอมแล้วนะคะ ลองดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะออกมาเป็นยังไง ขนตาปลอมมันจะเป็น ทิ้งกล่องไปแล้วอ่ะ จำไม่ได้อ่ะ ว่ามันรหัสอะไร <laughs> มันก็บางๆธรรมดา เป็นแบบจากเล็กไปหาใหญ่นะคะ ไม่เคยใส่เหมือนกันชีวิตนี้ ครั้งแรกเลย เคยลองวางเล่นๆ แล้วตีบอกว่า ขนตาจริง มันดูหนากว่าขนตาปลอมอีก แล้วก็ พอใส่ไปแล้วปรากฏว่าตาตีกว่าใส่ขนตาปลอม ขนตาใส่ขนตาปลอมแล้วตาตีมากกว่าขนตาจริงอีก ข้างนี้ใช่หรือไม่ โอเค ติดนี่ว่า อันนี้ของหมามีรุ่นแม่ ตั้งแต่ปี โมโวไหนไม่รู้ อืม เขาบอกว่าให้วาง <laughs> อ่าไม่เคยอ่ะ บอยวางกึ่งกลางตาใช่ไหม จะใช้ทำไมเนี่ย ที่หนีบใช้แล้วก็ สุดท้ายก็มาใช้มือ ใช่ไหม โอ้ย อยู่ไหนไม่รู้ว่าจับผิดจับถูก เจอแล้ว หรือว่ากามยังไม่แห้ง เอาออกก่อน <laughs> เอาออกก่อนนะ ใส่ใหม่ ยังไม่ทันอะไรเลยกาวแห้งแล้ว วะ เยอะจัง คนที่ใส่ประจำก็อย่าขำมันนะ ไม่เคยใส่จริงๆ ไม่เคยเลย ครั้งแรก เขาบอกให้เป่า เมื่อกี้ลืมเป่าหรือเปล่า ทีนี้ฉันจะไม่ใช้ที่หนีบละ ให้กาวเซ็ตตัวใช่ไหม มันเซ็ตหรือยังอะร้อนเลย หาเรื่องเขาเรียกหาเรื่อง กึ่งกลางตา เออ ได้แล้วอ่ะ อ่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวเขาขอไปหยิบกระจกก่อนนะ มาแล้ว หยิบกระจกมาแล้ว ขอมองใน โทรศัพท์ไม่เห็นโทษที โอเค ประมาณนี้ละมั้ง เนาะโอเค ได้ข้างแล้ว อีกข้างหนึ่ง ทากาวก่อน ใช่ มีเศษอะไรติดอยู่ จะรอดหรือเปล่า สวยไม่สวยไงคอมเมนต์ด้วยนะ เขาอยากรู้อ่ะ โอเค ถ้าโอเคก็จะได้ไปซื้อของแพงมาใช้ อันนี้มันแค่ บี เอส ซี นะ กาวก็อะไรไม่รู้ คือแค่ลองซื้อมาใช้เฉยเลยยังไม่ได้ใช้ของดีนะ ถ้าใส่แล้วสวยถึงจะไปซื้อของแพง ขนาดซื้อแค่ เซตนี้ สองร้อยกว่าบาท สามร้อย ยังเสียดายตังค์เลย ถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้แล้วมันจะเสียดายตังค์ ใครจะว่างกก็ว่าไปเถอะ ถ้าได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่งแผ่มๆมาไม่ใช่อะไรนะคะ ข้างบ้านเขา มี ปาร์ตี้ ขออนุญาตใช้นี้แล้วกัน ข้างบ้านมีปาร์ตี้อะไรไม่รู้ เมื่อกี้เกือบขับรถเข้าบ้านไม่ได้เลย อ้าแต่แล้วติดเปลือกตา เขาบอกว่ามันจะดีไม่ดีอยู่ที่กาวใช่ไหม ถ้ามันใส่แล้วสวยเราจะไปซื้อของแม็กนะ แต่ถ้ามันใส่แล้วไม่โอเคเราก็ไม่เสียตังค์ อะไรไม่รู้ ติดไม่อยู่อีกแล้วอะ กาวอะไรไม่รู้อะ ขอเข้ามา ขอเข้ามา เพราะว่าไม่ได้ซื้อกาว มันหลอดใหญ่เกินของ บี เอส ซี ก็หลอดหนึ่งร้อยห้าสิบ ใหญ่เวอร์อะ นี่ก็อะไรก็ไม่รู้อะ กาวไดโซะหรือเปล่าไม่รู้ ห้านาทีแล้วยังติดไม่ถึงไหนเลย <laughs> ถ้าติดไปทำงานคงจะไปสายอ่ะ อย่าขำอย่าฮานะคะ ใครขำขอให้ขี้ไหลจุดๆขอบอก พี่อ้อยด้วยพี่อ้อยนะคะพี่อ้อยพี่อ้อยห้ามขำน้องนะถ้าพี่อ้อยขำน้องนะน้องแช่งให้พี่อ้อยจุดๆไปดู ไหว ยังไงล่ะทีนี้โอ๊ย ดิฉันก็เคยแต่งหน้าไม่เคยติดขนตาปลอม โอ๊ยใครก็ได้ช่วย Visuda ที อยู่ดีก็ เอาเรื่องขำๆมาให้เพื่อนดูอีกแล้วว่า ดีนะสามีไม่อยู่ สามีอยู่ฮาตายเลย วันนั้นลองใส่ก็ฮาไปทีแล้ว แล้วกาวมันจะกลายเป็นสีอื่นไหมเนี่ย เราต้องทำไงต่ออ่ะ ต้องปล่อยมัสคาร่าไหมผู้รู้ช่วยบอกที Visuda ไม่สันทัดในเรื่องขนตาปลอมจริง โอเคพอแล้ว ไม่ไหว รู้สึกหงุดหงิดตัวเองเหงื่อออกเลย โอเคเดี๋ยว close up ให้ดู แต่ตกลงตามจะแบ๊วขึ้นหรือตามมันจะตกลงเดี๋ยวมาดู มันแห้งแล้วใช่ไหมมันใส่ได้เลย รู้สึกมันไม่ไม่ไม่ค่อยแน่นอาจจะเป็นที่กาว โอเค มาดูกัน นี่ มันก็จะออกมาประมาณนี้มันจะออกมาเป็นไง นะคะ เพื่อนๆช่วยบอกทีว่า ตกลงว่า ควรจะติดขนตาปลอมหรือว่า นางควรจะ อยู่ที่เดิมของนางดีแล้ว อยู่แบบตาติจีหมดเกี้ยหมดเกี้ยหรือว่าต้องไปซื้อแบบขนตาปลอมไม่ดูสิเห็นกาวด้วย ที่มันโดดเด้งดึงดัง กว่านี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยทำไมภาพมืดจังวะ ดูดิเหงื่อออกเลย ดูหน่อยนะคะคอมเมนต์ให้ด้วยว่าตกลงจะติดดีไม่ติดดีนะ